ค่ะ เพิ่งจะล้างห้องน้ำเสร็จ วันนี้พ่อใหญ่สิพาไปกินข้าว อยู่โลตัสเนาะจ้ะ แก เห็นเมียเฮ็ดงานหลายบ่ ก็เลยจะพาเมียไปกินข้าวอยู่โลตัส เน็ตก็เลยไม่ได้หุงข้าว และอีกอย่างเมื่อวานนี่เน็ตไปอันนั้นใส่เหล็กใหม่เนาะจ้ะ ที่เน็ตบอกว่าตัวล็อกมันหลุด ปวดฟันเมื่อคืนนี่ ปวดเบิดคืน วันนี้แดดร้อนแดดจ้ามากเลย อันนี้ก็ยังปวดอยู่ พ่อใหญ่เอายาแก้ปวดให้กินเม็ดหนึ่งแล้ว เมื่อคืนนี้ปวดพี่น้องปวดจนแบบนอนไม่ได้ ตื่นเช้ามานำซ้ำบักซิมบาตบเขามองนี่อีก แบบโมโหก็โมโห แต่ไม่กล้าตีเขา คือเขาไม่ได้ตั้งใจ เน็ตไปหาหมัด ไปเอาหมัดมาจากไส เต็มอยู่ทุก 2-3 วันนี่ เมื่อเช้าเลยจะหาหมัดให้ คึกจังได๋บุลุกขึ้นได้ตบเข้ากกปากแม่ น้ำตาแตก โมโห แต่ก็ไม่ได้ว่าเขาหรอก หมาเนาะพี่น้อง ก็เลยฮ้ายเอานั่นแหละ เขาก็เลยหยุดนั่งมองหน้าแม่ เน็ตเลยว่าตบปากแม่ แม่เจ็บ เน็ตเลยให้เขาดูเห็นไหมปากแม่น่ะ ใส่เหล็กอยู่ เขาเลยมาขอโทษ เอามือมาตะเกียแล้วก็เฟียเรา ไปใส่ใหม่ เปลี่ยนเครื่องมือแล้วเขาตัดเหล็กแล้วก็ขยับดึงเหล็กเข้าไปอีก เจ็บบัดเนี่ย พี่น้อง เน็ตสิมาพามาดูถั่ว เน็ตสิพันยอดมันขึ้นอยู่ แปลงผักเน็ตนะ มันบ่ได้กินดีดอกพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวเน็ตจะ อันนั้นออกดอกละ เดี๋ยวเน็ตสิเอาอันนั้นมาพัน เอาเชือกมามัด นี่ออกดอกแล้ว เป็นคนปลูกผักไม่ค่อยงามดอกพี่น้อง กำลังออกดอกแล้ว นี่ เห็นไหม อันนั้นบ่ได้กินดอกเด้อจ้าเด้อ อันถั่วแปบเพิ่นนี่ เน็ตปลูกผักไม่ค่อยขึ้น เป็นคนมือร้อนแหม น่า ถ้าจะปลูกได้กินก็ช่วงนู่นน่ะ อิหยังก็หน้าหนาวน่ะ ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเน็ตสิ อันนั้น เอาเชือกมามัด ไม่เหมือนพ่อใหญ่ดอก พูดนะ งามก็อย่างไหน แกเป็นคนมือเย็น แกปลูกอะไรก็ขึ้นสวย อันนี้ อะไรเนี่ย เขาเรียกลำ โอ้ย ปวดฟัน เขาเรียกอะไรละ ยอดอะไร ตำลึง เอิ้นก็สิบ่ออกแล้วล่ะ นั่นแหละจ้ะเมื่อวานนี่ เน็ตทำคลิปแป๊บได้คลิปเดียวมั้งแล้วเน็ตก็ไม่ได้ทำเพราะมันปวดฟัน ไปใส่ตัวล็อกใหม่ แล้วเขาตัดลวดแล้วก็ดึงลวดอีกมันก็แห้งปวดไป ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะที่ทำให้เน็ตฝ่าฟัน การทำ YouTube จนถึงขั้น ผ่านกฎเนาะจะมี ยอด อะไรชม 4,000 เนาะแล้วก็คนติดตาม 1,000 Subscribe เนาะกันถ้าไม่มี FC เน็ตก็บ่มีวันนี้หรอกพี่น้องเน็ตถึงบอกว่า เน็ตไม่สามารถทำอะไรได้คนเดียวถ้าหากไม่มีการสนับสนุนจาก ลุงป้าน้าอาหรือว่าพี่น้อง จะเป็นหลานสาวคุณลุงคุณน้าคุณป้าคุณอาคุณตาคุณยายก็ดีเนาะ ต้นไม้พ่อไง วันนี้ก็มาตัด แต่ง พุ่มต้นเข็มดอกเข็มตะเปาะตะเปะเกทั้ง งะเงาะ งะแงะ คงสิเห็นเมียทำงานหลาย แล้วเน็ตปวดฟันมั้งก็เลยว่าวันนี้ จะพาไปกินข้าวด้วยบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวฟันว่า เพื่อนมาตัดแต่งอยู่เมื่อเช้านี่ต๊อกแต๊กก็แก๊กของเพิ่น พี่น้องต้นอันนั้น ดอกอีหยังก็ ลีลาวดีบอกหอมหอมเนี่ยแต่ว่าเป็นสีขาว เน็ตสีภาพไป เน็ตชอบมาเด็ด เอาไป ดม เขาลีลาวดีใช่ไหม ของพ่อใหญ่สีชมพูอันนี้สีขาว เขาเป็นพุ่มสวยดีเด้ นะ โอ้ยปวดแขวพี่น่ะในเวลาเขาออกดอกนะมันเป็นพุ่มสวย เนี่ยจะถ่ายอย่างซี่เนาะไม่อยากให้ติดบ้านเขาเนาะ เนี่ย เห็นไหมมันเป็นพุ่มต้นเขาใหญ่ อันนี้หน้าบ้านเจ้าของ สีแดงๆชอบอยู่ดอกมันสีแดงแต่ว่า แกปลูกในกระถาง เพราะอย่าลืมว่าตอนย้ายออกนี่สงสัยสิได้เสียต้นไม้ไปเยอะอยู่ เพราะว่าเอาไปด้วยไม่ได้ต้นไหนเอาไปได้ก็เอาต้นไหนเอาไปไม่ได้ก็จะให้เจ้าของบ้านเพิ่น เนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ยบางต้นน่ะรากมันลงพื้นแล้วรากแก้วมันอาจจะขุดไปไม่ได้ ก็จะให้เจ้าของบ้าน แต่ถ้าต้นไหนที่ทุบกระถางแล้วขุดไปได้ก็จะเอาไปด้วยเนาะ เสียดายอยู่ด้วยพี่น้องหลายเติบอยู่นะ ต้นลีลาวดี เนี่ยมันต้นเขาเรียกต้นอะไร ชมพูทองใช่ไหมดอกชมพวงทองอย่างแบบเนี้ยเน็ตอาจจะทุบกระถางแล้วให้เขาขุดตัดรากแล้วก็เอาไปได้ถ้ามันตายก็ตายคือถ้าไม่ตายก็คือ เอาไปปลูก แบบเนี้ยพ่อใหญ่เอาแน่นอนแกเสียดาย แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยต้นเข็มอย่างเงี้ยก็จะให้เขาไปเลยแล้วก็ต้นอย่างเงี้ยต้น เขาเรียกอะไรแล้วล่ะ ชมพวงทองอะไรนี่แหละเหลืองๆนี่ น่าจะเอาไปไม่ได้พี่น้องถ้าลงดินจึงเสียบทพ่อใหญ่เขาสิให้เจ้าของบ้านไปเลยเพราะมันขุดบ่ได้ แกก็เสียดายอยู่เน็ตบอกแล้วว่าอย่าปลูกเยอะอันนี้ต้น ทับทิม แกเลยไม่เอาลงพื้นเพราะว่าแกจะเอา ไอ้พวกที่เนี่ยลงอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์เน็ตเลยว่า บอกแล้วอย่าปลูกเยอะปลูกเยอะเพราะถ้าปลูกแล้วเธอเอาไปไม่ได้แล้วบ้านก็ไม่ใช่บ้านเธอห้ามไม่ฟัง ให้เขาหมดเลย หลายต้นอยู่ได้พี่น้อง เนี่ย ยังสิ เอาไปไม่ได้เพราะว่ามันลงดินหมดแล้ว เห็นไหม ชบงชบา ถามว่าอันสิย้ายออกไวๆนี่บ่ได้ย้ายออกไวๆหรอกจ้ะแต่เน็ตก็แค่บอกว่าอันไหนมันเป็นแต่เอาไปได้อันไหนเอาไปไม่ได้เนาะ มันเอาไปบ่ได้ก็ไม่เอาแกบอกทิ้งซื้อเอาใหม่ ทำยังไงล่ะเน็ตบอกแล้วว่าอย่าปลูกเยอะปลูกเยอะเพราะว่า เวลารากมันลงไปพื้นดินแล้วถ้าเราตัดรากแก้วน่ะมันก็ตายอยู่ดีเน็ตบอกอย่างนี้มันก็ เอาไปก็เสียเวลาเปล่าแกเลยบอก ก็เอาพวกที่อยู่ในกระถาง ทีนี้เนี่ยก็มาพูดขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะที่ ติดตามเน็ตตั้งแต่เน็ตเปิดช่องมาใหม่ๆเมื่อ ปีที่แล้วเนาะจ้ะจนปัจจุบันนี้ก็ยังให้ กำลังใจเน็ตเสมอมาเนาะเมื่อเช้านี้เน็ตก็เลยมาดู อะไรหลังบ้านของ YouTube นั่นแหละเขาก็เลยส่งข้อความมาเน็ตก็เลยทำตามขั้นตอนเข้าไปเนาะก็อย่างที่เน็ตเอาไปลงใน ชุมชนนั่นแหละ ว่าเขาส่งมายังไงแล้วเน็ตก็ทำตามเขาแบบไหน คิดว่าทำถูกเลยพี่น้องถ้าทำไม่ถูกก็แล้วแต่ดวงคือเราไม่เคยมีประสบการณ์ทางการเปิด ทำ อะไรอะ YouTube มาก่อนมันก็ต้องลองผิดลองถูกแหละ คนเราถ้าไม่ลองมันก็ไม่รู้ สามีก็ช่วยแกก็ search หาข้อมูลเ Net ทำแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่แกก็บอกว่าลองดู ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้เน็ต รอผลตอบกลับจาก บริษัทเนาะบางคนก็ว่า3 เดือนบางคนก็ว่า2 เดือนก็แล้วแต่ละพี่น้องเราก็ต้องลองเน็ตบอกเลยมันมีทั้งลองผิดลองถูกเนาะ วันนี้จะพากันไปกินข้าวที่โลตัสที่เน็ตไปช็อปทุกอาทิตย์นั่นแหละ เพราะว่าเน็ตปวดฟันถามว่ารอบนี้ไป ใส่ตัวล็อกที่มันหลุดปวดมากกว่าเก่าหรือว่า ปวดน้อยกว่า มันปวด มันไม่ได้ปวดทุกซีกมันปวดบางซีกพี่น้อง ปวดซีกนี้กับซีกนี้แต่ตอนที่ใส่ครั้งแรกน่ะ ปวดมากกว่ารอบนี้ไม่ปวดเท่าไหร่ปวด แบบแต่ก็ปวดทรมานแหละคนเราเวลาปวดฟันมันจะขึ้นจี๊ดใส่สมอง จี๊ดขึ้นใส่สมองแล้วน้ำเย็นนี่แตะไม่ได้เลยนะ กินน้ำธรรมดายัง คือมันกระทบกับฟันแล้วเหล็กอ่ะมันก็จะเสียวใช่ไหมก็ทำให้ปวด จี๊ดเลยเน็ตไปดื่มน้ำเย็น ความสะเพร่าเจ้าของ ยิ่งทำให้ปวดพ่อใหญ่เลยเอายาให้กินเมื่อคืนนี้ ก็นอนได้มารู้สึกตัวตอนตีไหนตี 3โอ้ยนอนบ่ได้เลยพี่น้องมันปวดแบบ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเหมือนอะไรกัดนะแล้วมันวิ่งขึ้นสมอง เมื่อเช้านี้ตื่นมา โดนซิมบ้าตบเข้าอีกบาทหนึ่ง หงายหลังกับหมองเลย พ่อใหญ่เลยบอกเอาไปตีปากแม่ทำไมเนี่ยเลยบอกเขาเป็นหมาเขาก็ไม่รู้นะคือ ตื่นเช้ามาเขาก็จะดีใจเขาอย่างเงี้ยแม่ก็เลยว่ามาแม่จะดูหมัดให้เขาก็จะแบบอะไรของเขาเขาคุมตัวเองไม่อยู่เขาก็แค่พาดมือหรือมาตบเปี้ยเขาซี่ที่เราปวด น้ำตาแตก จะตีเขาก็คือเหลือโตน่ะเขาไม่รู้เขาเป็นสัตว์ เนาะเขาไม่รู้ว่าเขาทำให้เราเจ็บแต่พอเน็ตบอกตีแม่ทำไมแม่เจ็บ เขาก็หยุดมองหน้าเราแล้วเน็ตก็เลยบอกเนี่ยตรงเนี้ยตีแม่แม่เจ็บเขาก็เดินมาข้างๆเอามือมาตะเกียบก็คล้ายๆกับขอโทษ แกก็เลยบอก ยังรู้จักว่าทำแม่เจ็บยังไปขอโทษเนาะ นั่นแหละเลี้ยงเขาแล้วเราก็รักถามว่ารักเหมือนลูกไหมบางทีน้องฝนน้องทายยังว่า รักไอ้ซิมบ้ามากกว่าลูกยกควางเองเนาะ เลี้ยงเขาเราก็รักถ้าหาก ไม่มีจิตใจรักอย่าไปเลี้ยงเขาเลยบางคนเน็ตเห็นเลี้ยงแล้วก็ทิ้ง เลือดตัวน่ะ ถ้าไม่มั่นใจอย่าเลี้ยง เน็ตถึงว่า เนี่ยบางทีเน็ตไปนู่นไปนี่เน็ตยังไม่รู้จะไปฝากใครเลยคือไม่ไว้ใจ นอกจากเอาไปฝากยาย แม่เน็ตก็เลยว่าอย่างไรกูก็เบิงมันหันละแม่เน็ตก็รักมันนะเมื่อก่อนนี้มันดื้อ ช่วง ปีหนึ่งนี่สุดยอดแกเอาไม่ไหว ภาระกำลังมันเยอะช่วงนี้5 ปีแล้วเขาก็เลยเริ่มเบาลงก็จะเริ่มนอนเริ่มเหนื่อยง่ายแม่เน็ตเลยว่าเป็นตาสั่ง แม่ว่านั่นล่ะ แกก็รักมันอยู่ไปถึงน่ะ มาให้ยายกอดหน่อยมาให้ยายหอมหน่อยมันก็เล่นโตเด้ วิ่งหนีสะบัดสะบิ้งนะคล้ายๆเขาเรียกสะบัดสะบิ้งไม่ให้จับ เล่นตัว พอจะกลับบ้านอย่างเงี้ยเน็ตบอกไปไปถึงเวลากลับบ้านแล้วไปลายายไป วิ่งไปหาอยู่เด้ พอจะถึงพ่อแม่เน็ตจะกอดมันวิ่งกลับแม่เลยบอกมึงเล่นตัวเด้อ เวลาพ่อกับแม่ไม่อยู่อย่ามาอยู่กับยายเด้อคล้ายๆกับงอนหลานวันนี้ตัวโอ้คนงอนหมาก็เป็นเนาะ แกรักของแกนั่นแหละแต่แกเอาไม่อยู่แกว่าถ้ามันไม่ดื้อแกก็อยากเอาไว้มันแค่แก้เหงาได้เพราะว่า แม่เน็ตอยู่บ้านคนเดียวแฟนแกก็ไปทำงานเนาะ นั่นแหละพี่น้องเน็ตบอกสัตว์ถึงเขาจะเป็นสุนัขเขาก็มีความรู้สึก ถ้าเราไม่รักเขาเขาก็รู้ถ้าเราไม่สบายใจเขาก็รู้เน็ตถึงว่า ก็เหมือนซ้ำลูกชายเน็ตนั่นแหละบางทีเน็ตดุเน็ตให้ก็เพราะ เขาดื้อไม่ได้ว่าดุด่าทำโทษเพราะเน็ตไม่รัก บางทีเราก็ต้องดุเขาบ้างถ้าเขาทำอะไรไม่ถูก เหมือนเขาทำลายข้าวของอย่างเงี้ยเราก็ต้องตักเตือน บางทีเขากัดนู่นกัดนี่เขาเล่นแรงเราก็ต้องดุว่าอย่าเล่นแรงเพราะว่า กำลังของหมาพันธุ์โกลเด้นมันหลายเลยพี่น้อง ถ้าตั้งท่าไม่ดีเขาถีบนี่หัวล้างข้างแตกได้นะถ้าเรายืนแล้วเขากระโดดถีบใส่ น้องฝนน้องทายน่ะเกือบล้มใส่ขอบปูนหลายทีแล้ว เพราะว่าเวลาเล่น เขาเล่นสนุกทีนี้เขาหยุดไม่อยู่เขาก็จะกระโดดแล้วสองเท้าเขาผลักหน้าอกน่ะ พ่อใหญ่เกือบล้มก็หลายทีตอนช่วงปี2 ปีแรกกำลังเขาเยอะเนี่ยมา5 ปีเนี่ยเขา ผ่อนลง เน็ตเลยว่า อันซ้ำบ่แม่นลูกว่าซ้ำลูก อันนั้นพี่น้องคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปเจอกันอยู่โลตัสเนาะ สวัสดีค่ะขอบคุณ พระคุณทุกท่านเนาะจากที่ให้กำลังใจช่องน้อง Net ไลฟ์สไตล์เนาะ อีกอย่างหนึ่งคือหาก คลิปไหนที่เน็ตทำแล้ว รู้สึก ไม่ดีหรือว่าไม่ให้เกียรติผู้ชมหรือคนที่ เข้ามาให้กำลังแรงใจเนี่ยก็ขอกราบขออภัยด้วยจ้ะ แต่ส่วนมาก คนเรามันก็ต้องมีที่มาที่ไปแหละในการระบายอารมณ์ออกมาคน ที่ทำ สาธารณชนหรือช่อง YouTube มันก็มีทั้งด้านลบด้านบวกเข้ามาโจมตีถ้าหากเขา มองข้ามได้เขาก็มองข้าม แต่ถ้าเขามองข้ามโอ้ยมองข้ามไม่ได้ ก็ขอให้เขาได้พูดในความรู้สึกของคนที่เป็นเจ้าของช่องหรือเจอคำพูดที่ เกินไปบ้างเนาะจ้ะเนาะแค่นั้นเองแต่อยากจะ ทำไหมทุกคลิปทุกคลิปมันไม่อยากทำหรอก อยากจะ ทำในคลิปที่สร้างสรรค์มากกว่าเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วพี่เนาะ สวัสดีค่ะ ขอให้มีความสุขร่ำๆรวยๆทุกคนเด้อจ้ะเด้อใครที่กำลังเดินสายฝอหรือกำลังที่มีโปรแกรมจะโยกย้ายตัวเองไปทำงานที่ไหนหรือไปใช้ชีวิตที่ไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ชีวิตคู่สมหวัง ขอให้เจอคนที่ดีและก็ขอให้เขารักคุณมากๆนะคะ